สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับผม Masamuri Gaming กันอีกแล้วนะครับผม แล้ววันนี้เนี่ย ตู้ตัวละครใหม่ของอีวากิเลียนก็ได้มาแล้วนะครับผมนี่ ก็คือตู้น้องเรนั่นเองมาท่านผู้ชมวันนี้ก็จะจะมาเร็วไปเร็วนะ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะเกลือเปล่าแต่หวังว่าก็จะ ออกเร็วๆนะมา มาเลยที่สิบโลแรกครับผมกับตัวลุงลุย มา ทองได้ไหม โอ้ม่วง โอ้โห ไม่ได้ผมนี่ยังแค่สิบโลแรก มา ตัวลุงชุดสุดท้าย อือหือ โอ้โห โอเค ตัวลุงหมดแล้วนะเฮ้ย โอเคใช่ใช่มันเหลืออีกสองใบมา เรียนต่อ อือหือ โอ้โห สามสิบโลนะวันนี้ รู้สึกว่าตู้ที่แล้วเนี่ยผมดวงดีกว่านี้นะ ตู้เก่าอ่ะโอ้ดู โอ้โห ขาวจั๊วะเลย สงสัยดวงเราหมดละ โอ้โห <laughs> ใจคออืเดี๋ยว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  อะไรเนี่ย เอ้ยเราที่แล้ว น้อง น้องเรไม่ได้ใจร้ายขนาดนี้นะ โอเค Animal หรือเปล่า ต้องมาลุ้นกันนะผู้ชม โอ้โหตัวเดียว ตัวที่สามเลยนะ
命令してくだ
Animal
会えて嬉しいわ。
Animal เปล่าโอ้เทตราโอ้โห ใจคอไม่ดีเลยอ่ะ อือหือ เอาแล้วเอาแล้วครับท่านผู้ชมเอาแล้วโอ้โหขาวจั๊วเลย โอ้อู้อือหือ ผมไม่เกลียดจริงๆเลยตู้คอแลบเนี่ย จะไม่เปิดก็ไม่ได้สายสะสมเนี่ย เฮ้ยขอตัวเดียวพอ เร็วๆโอ้โหม่วงไม่แตกท้องด้วย จะฟาดจะจะฟาดตัวทองนะถ้าไม่ออกอย่างเงี้ย โอ้โห ท้อเลย โอ้โหแพ็คจะหมดเอา ออกไม่ได้มั้ง เออ โอ้โหตัวเดียว
おじさん。
ตัว
ごめん。
เออ เออโอ้โหตัวเดิมด้วย ดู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 มันทำโอ้โหหมดแรงเลย <laughs> จิ้มผิดจิ้มถูกแล้ว โอ้โห เพชรจะหมดเอาอะไรเนี่ย โอ้โหแล้วอืม ภาวนา โอ้โหนี่ผมต้องเติมรายเดือนชดเชยเนี่ยไม่งั้นผมดองไม่ทันแน่เลยถ้าเกิดตู้ครบรอบใหม่อ่ะ เออมาแล้วทีเหอะ มาแล้วสองตัวยังดีนะ ตัวเดียว <laughs> ตัวที่แปดหนึ่งสองสามไปไปไป ตัว อืมโอเคจบ โอ้โห ท้อเลย โอ้โหกว่าจะออก
命令してください。